สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสันติในเสียง ที่นี่เราจะเล่าเรื่องราวธรรมะง่ายๆ ผ่านนิทานและคำสอนที่ฟังแล้วเข้าใจ และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ วันนี้ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของต้นไทรใหญ่กับเถาวัลย์เล็ก ลองฟังดูนะครับ กลางป่าใหญ่ มีต้นไทรสูงใหญ่ แผ่รากแผ่กิ่งมั่นคงอยู่มานาน ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มักจะภูมิใจในความแข็งแรงของตัวเอง วันหนึ่ง มีเถาวัลย์เล็กๆ งอกขึ้นใกล้ๆต้นไทร เถาวัลย์นั้นเติบโตช้าๆ และค่อยๆไต่พันลำต้นของไทรขึ้นไป ต้นไทรหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า เจ้าต้นเล็ก เจ้าจะขึ้นมาแข่งกับข้าได้หรือ ข้ามีรากลึก มีลำต้นแข็งแรง ลมพายุไม่เคยทำอะไรข้าได้ เถาวัลย์เพียงยิ้มและตอบว่า เราไม่ได้แข่งกับใครหรอก เราเพียงอาศัยเกาะไปตามทางที่พอจะไปได้เท่านั้น หลายเดือนต่อมา ฟ้าเริ่มมืด ลมพายุพัดแรง ฝนตกหนัก ต้นไม้ใหญ่ในป่าเริ่มโยกคลอน ต้นไทรใหญ่ก็ถูกลมพัดจนกิ่งหัก บางส่วนโค่นลงเพราะรับแรงมากเกินไป แต่เถาวัลย์เล็กกลับไม่เป็นอะไรเลย มันยืดหยุ่น โอนเอนไปตามลม ไม่ฝืน ไม่ต้าน จึงอยู่รอดปลอดภัย หลังจากพายุผ่านไป ต้นไทรใหญ่ถอนหายใจและพูดกับเถาวัลย์ว่า เจ้าเป็นเพียงเถาวัลย์เล็กๆ ทำไมถึงอยู่รอดได้ดีกว่าข้า เถาวัลย์ยิ้มและตอบว่า เพราะเราไม่แข็งเกินไป เราแค่ยืดหยุ่น ปล่อยให้สิ่งที่มากระทบผ่านไป ไม่ต้าน ไม่ถือมั่น จึงไม่ทุกข์ นิทานเรื่องนี้เปรียบเหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เรารู้จักปรับใจ ยืดหยุ่น ไม่ยึดมั่นถือมั่นเกินไป เหมือนเถาวัลย์ที่รู้จักไหลไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเจอปัญหาในชีวิต ถ้าเราแข็งเกินไป ดื้อรั้นเกินไป เราอาจหักรุนเหมือนต้นไทรใหญ่ แต่ถ้าเรารู้จักวาง รู้จักปล่อย เราจะผ่านพ้นพายุของชีวิตไปได้ เรื่องเล่าธรรมะวันนี้จึงสอนให้เราเข้าใจว่า ความอ่อนโยน ยืดหยุ่น และการปล่อยวาง เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความแข็งแรงที่ฝืนต้านเสมอ ขอบคุณที่รับฟังครับ พบกันใหม่ในเรื่องเล่าธรรมะครั้งหน้าที่ช่องสันติในเสียง สวัสดีครับ